สอง
เออ
ไมล์ต่อวินาที Smart Factor หนึ่งจุดสี่สี่ถือว่าดีไหมโอเคนะ
ไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรถามเปล่าคะ
ใครที่ตี
ผมผมก็ว่านะครับเห็นบอกว่ามีไปรษณีย์ไทยบอกว่ามีพัสดุตกค้างผมก็งง
Smart Factor หนึ่งจุดสี่ศูนย์ขึ้นไปอะ spin rate ใช่ไหม spin rate คือ
ให้ผมกดเก้าเข้ามาผมก็เลย
จะให้ดี spin rate สองพันห้า
ผมอยากจะสอบถาม
นะ spin rate คือแค่ว่า
ว่าให้ผมกด มาสอบถามเกี่ยวกับ
ตีตี driver อะ spin rate ไม่ควรเกินสามพัน
ไปรษณีย์ตกค้างนี่ ยังยังไงครับ
หมายความว่าถ้า spin rate น้อย
ค่ะ
เวลาตกลูก
ครับ
ค่ะไม่ทราบว่ามีหมายเลขพัสดุไหมคะ
มันจะวิ่ง อ่าลูกมันจะวิ่ง carry สองร้อยสามสิบหลา total นะ
ไม่ไม่มีครับเพราะผมก็ไม่ได้ส่งผมก็งงมันตกค้างได้ไง
ลูกบอลตกที่สองร้อยสามสิบหลาแต่วิ่งไปอีกยี่สามหลา
ค่ะรบกวนแจ้งชื่อนามสกุลด้วยนะคะดิฉันจะทำการ
ไกลนะยี่สามหลา
ตรวจสอบให้ค่ะ
ยี่สามหลาก็ประมาณสักสิบเจ็ดสิบแปดเมตรนะ
ครับ ถ้าแจ้งชื่อนามสกุลไปนี่สามารถตรวจสอบได้เลยเหรอครับ
ถูกไหม เก้าสิบ เซนเท่ากับไอ้เก้าสิบหลาเท่ากับเท่ากับร้อยเมตร
ค่ะชื่อนามสกุลชื่ออะไรนะคะ
ถูกไหมเอ้ยหนึ่งเมตรเท่ากับเก้าสิบเซนก็คือหนึ่งหลาเออ
อ่ะมันอ่านยากหน่อยนะครับ
จุดพัดก็เหมือนพวกพัด ไทย
Launch angle สิบสามจุดหกมุมมุมที่
อะไรนะคะ
ชื่อผมนามสกุลผมมันอ่านยากหน่อยนะครับ
ตีขึ้น ลูกสูงยี่สิบเจ็ดไฮเท่ากับยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
ครับ
ไอ้นี่ไอ้เนี่ยตี
คลิสครับคลิส
ตีตี
คอควายครับลอลิง
พิษ
สระอิสอเสือครับ
ค่ะ
ตี
ครับ
พิษนะคะ
driver ยี่ห้อ TaylorMade จิมสองแม็กตี
ครับ แล้วก็จอจานครับคลิสจะครับ
เก้าองศา เก้าองศามันก็จะต่ำเราต่ำ
แอนเตอร์ลิง
แล้วตีก้านเทนเตบู TM ห้าสิบคือน้ำหนักห้าสิบกรัมเกรด S คือแข็งหน่อย
อะไรนะคะ
เอ่อคริสจะพักคิดถึงคิดแคทนะครับชื่อผมครับครับ
พิษทางกะ
ครับคริสจะพัก
ไม่ต้องคุย
คิดถึงคิดแคทครับ
พิษพิชพักนะคะ
ครับ
นี่ใช่ใช่เยอะคิดจะครับ
เนี่ยตีตีสวยนะครับผมสวย
มันตีเหมือนมันตีเบา
ยังยังไงครับเนี่ยผมไม่เข้าใจผมผมอยู่ดีผมมีพัสดุตกค้างได้ไงครับ
ตีดีกูเยอะ
ค่ะรอสักครู่นะคะ
กูไม่ได้เยอะ กูดูเดี๋ยวเข้าใจป๊อปอะนะน่าหาเพื่อนตีอยู่นะนะ
มาจัดต้นมาเลยครับ
เสียตูนครับ
อ่า
แต่ต้องมีค่าค่าวิ